สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มอาหารพื้นบ้านไทยพวนบ้านฝายมูลนะคะ จะมาสาธิตการทำน้ำพริกมะแขว่นนะคะ หรือว่าภาษาไทยพวนก็จะเป็นเจียวมะแขว่นนะคะ ส่วนผสมก็จะมีดังนี้นะคะ ก็จะมีมะแขว่นนะคะ มะแขว่นนี้เราจะเอาไปคั่วไฟอ่อนๆนะคะ ให้มีกลิ่นหอม อันนี้เป็นกระเทียมนะคะ กระเทียมเราก็ปอกเปลือกให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้เป็นเกลือค่ะ เกลือเพิ่มอาหาร แล้วก็อันนี้เป็นพริกนะคะ แม่พริกเนาะ มีทั้งเม็ดใหญ่แล้วก็เม็ดเล็กนะคะ เสร็จแล้วขั้นตอนอันดับแรกเลย เราก็จะโขลกมะแขว่นก่อนนะคะ เอามะแขว่นลงไปโขลก โขลกจนละเอียดนะคะ มะแขว่นนี้ก็จะเป็นอาหารพื้นบ้านที่มีที่เดียวของจังหวัดน่านนะคะ จะอยู่แถวแถวบ้านยอดนะคะ แล้วก็บ้านน้ำไคนะคะ ของจังหวัดน่าน อำเภอท่าวังผานะคะ พอตำละเอียดเรียบร้อยแล้ว เราก็มาใส่กระเทียม ตำกระเทียมค่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เรา
ค่ะ ตำทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ
เอาพริกป่น
ค่ะ ส่วนขั้นตอนต่อไปคือเราจะใส่พริกนะคะ พริก แต่ว่าพริกนี้ก่อนอื่นที่เราจะมาโขลกนี้เราต้องเอาไปคั่วให้แห้ง หรือว่าย่างไฟอ่อนๆนะคะ แล้วก็ไปโขลกให้เป็นพริกเป็นเม็ดนะคะ จะมีทั้งพริกเม็ดใหญ่แล้วก็พริกเม็ดเล็ก เพื่อว่าพริกเม็ดเล็กนี่มันค่อนข้างจะเผ็ด ส่วนพริกเม็ดใหญ่มันจะไม่เผ็ด เอามารวมกันค่ะ อันนี้เราก็เอาพริกนะคะ พริกลงไปตำรวมกับทุกอย่างรวมกันนะคะ แม่ตำรวมทุกอย่างรวมกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใส่น้ำซุปนิดหน่อยค่ะ นิดนึงนะคะ ตำทุกอย่างให้เข้ากัน ใส่ผง ใส่เกลือนะคะ เกลือเล็กน้อยค่ะ ตำทุกอย่างให้ละเอียด นี่นะคะ ต้นหอมผักชีจะใส่โรยไปคลุกเข้าไปในนี้ ตำ ตำคลุกลงไปเลยนะคะ เพื่อความหอม น้ำพริกมะแขว่นนะคะ จะถือว่าเป็นอาหารที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นในของบ้านฝายมูลนะคะ สามารถที่จะทำเป็นของฝากได้นะคะ นำไปกินกับแคบหมูก็ได้นะคะ กินกับไข่ต้ม คลุกกับข้าวเหนียว กินปั้นอร่อยมากเลยค่ะ เราจะไม่ใส่สารกันบูดนะคะ สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้เป็นประมาณ 1 เดือนนะคะ รักษาอุณหภูมิของอาหาร ค่ะ ขั้นตอนจะไม่ยากนะคะ ค่ะ ก็เรียบร้อยค่ะสำหรับน้ำพริกมะแขว่นหรือว่าเจียวมะแขว่นของ ชาติพันธุ์ไทยพวนบ้านฝายมูลนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ